ในการดูไพ่ของเราจะมีการดูไพ่ Oracle สองชุดนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มแล้วก็ขยายความไพ่ทาโร่ค่ะ ให้มีมิติมากขึ้น เราจะใช้ไพ่ Keeper of the Light กับ Animal Spirit ค่ะ ไพ่ชุดนี้ชื่อว่า The Keeper of the Light ผู้นำแสงสว่างมาสู่ชีวิตค่ะ เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณต่างๆ ที่จะนำแสงสว่างมาสู่ชีวิตนะคะ เป็นไพ่พลังงานบวกค่ะ พอยต์ของไพ่ก็คืออยากให้เราได้รับข้อความผ่านไพ่เหล่านี้เพื่อเป็นโอกาสในการใช้ชีวิตเป็นความหวังนะคะ เป็นแสงสว่างในนำทางเราในช่วงเวลาที่แม้ว่าเราจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเรื่องราวแย่ๆนะคะ มันก็จะทำให้เหมือนเราเขวอะแต่ว่านี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นไพ่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอะค่ะ เหมือนเหมือนจะคอยไกด์เราว่าควรจะเป็นไปทางไหนต่อค่ะ Animal Spirit จิตวิญญาณของสัตว์นะคะ เป็นไพ่ Oracle ที่มีพลังงาน character ที่ตรงไปตรงมาในจักรวาล สามารถสื่อความได้ชัดเจนค่ะ เราจึงเลือกใช้ สวัสดีค่ะ Cat Eye Tarot นะคะ คลิปนี้จะมาเปิดไพ่ให้ชาวลัคนามีน หรือผู้ที่เกิดในเดือนมีนาคมค่ะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ไพ่มีการเปิดไว้แล้วนะคะ หากฟังแล้วไม่สบายใจ อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ ฟังเป็นแนวทางเป็นนิทานไปเนาะ อืม ไพ่เป็นการเปิดโดยรวมนะคะ ของชาวมีนไม่เฉพาะตัวบุคคล ไพ่อาจจะมีการสลับกันระหว่างตัวคุณกับคนที่คุณคุยนะคะ มาดูกันสิคะว่าความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของชาวมีนจะเป็นยังไงบ้างคะ ไพ่ Oracle อยากจะบอกชาวมีนว่าอะไร Beaver Spirit นะคะ Koala Spirit แล้วก็จิตวิญญาณตัวต่อค่ะ Beaver Spirit บอกว่าวางรากฐานให้มั่นคง บางทีคุณอาจเคยทำโปรเจกต์อะไรแล้ว แล้วก็ให้กลับไปดูที่คุณทิ้งไว้นะคะ ความรักการงานจะทำให้คุณเจออะไรดีๆ ถึงเวลาหันกลับไปแล้ว แล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับสิ่งที่คุณเคยทำไว้นะคะ โคอาล่าอยากบอกอะไร สปิริตมีแผนเสมอนะคะ คุณอาจจะเคยอ้างว้าง แต่ขอให้มีความเชื่อมั่นและศรัทธาในสปิริต คุณจะรู้ว่ามีคนที่รักคุณอยู่ค่ะ จิตวิญญาณตัวต่อ ชีวิตบางทีก็มีแต่ความเจ็บปวดนะคะ บางครั้งชีวิตก็มีความเจ็บปวด ไม่ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีเสมอไป คุณอาจจะเคยคิดว่าทำไมคุณโชคร้ายจัง ทำไมไม่ดีกว่านี้ ทำไมไม่รวยกว่านี้ หยุดคิดแบบนั้นได้แล้วค่ะ ที่จะจมกับความทุกข์ แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปนะคะ Let it be ค่ะ มาดูไพ่พื้นฐาน สิบใบนะคะ ได้อะไรของชาวมีน ราชาถือเหรียญนะคะ ราชินีไม้เท้า หกคทา หกเหรียญ ราชินีถือดาบ เจ็ดดาบ หกถ้วย อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือดาบ ราชินีถือถ้วยนะคะ ชาวมีนคะ ทั้งคุณและเขายังมีความรู้สึกที่มีให้กันอย่างเต็มเปี่ยม แอบมองแอบส่องกันนะคะ อาจจะมีเรื่องอะไรที่คุณไม่เข้าใจกันหรือเปล่านะ มีราชินีดาบ ราชินีไม้เท้า อัศวินดาบเนี่ยค่ะ มีการพูดจาใส่กันแบบแรงหน่อยค่ะ แต่คุณและเขายังมีความรักต่อกันนะคะ หกถ้วย หกเหรียญ ราชินีถือถ้วย คุณรอคอย การติดต่อพูดคุยกันนะคะ ใช้เวลาหน่อยค่ะ กว่าจะมีการพูดคุยนะคะ อดทนรอคอยหน่อย แต่เหมือนว่าคุณจะอยากคุยกับเขา ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะคุยกับเขาเนี่ย คุณควรจะต้องเป็นฝ่ายต้องติดต่อไปก่อนนะคะ เพราะถ้ารอเนี่ยให้เขาติดต่อมาคงไม่ทันใจคุณแน่ๆ ในเรื่องของการงานก็ การงานการเงิน สภาพคล่องมีอยู่ค่ะ การเงินคุณมีการลงทุนอะไรที่ซื้อขาย ซื้อมาขายไปได้ผลกำไรดีนะคะ การงานอาจจะมีคู่แข่งแอบทำตามคุณนะคะ แต่คุณจะชนะเขาค่ะ ให้ลุยให้เต็มที่ แต่ต้องใช้สติด้วยนะคะ ไพ่ราชินีเหรียญ ราชาเหรียญ อัศวินเหรียญ ช้าๆได้พาเล่มงามค่ะ เนี่ยค่ะ คุณอยากจะ take action อยากจะทักเขาไป คุณก็รอคอยนะคะ อืม มีการพูดจาตรงๆแรงๆใส่กันนะคะ แล้วก็มีการนิ่งเงียบกันไป คุณก็เลยรู้สึกอึดอัดนิดนึง มาดูความรู้สึกของคุณนะคะ ที่มีแต่คนคุยคนคบของคุณนะคะ มาดูว่าได้อะไร Emperor เจ็ดถ้วย Hierophant สี่ดาบ เจ็ดไม้เท้า The World นะคะ คุณอาจจะถูกปิดกั้น ถูกบล็อกความรู้สึกหรือโซเชียลหรือเปล่าคะ คุณอาจจะไปทำอะไรให้เขารู้สึกเสียใจอะค่ะ เขาบล็อกคุณ คุณเลยเหมือนได้อยู่คนเดียวทบทวนนะคะ แล้วก็ทำอะไรของคุณไป คุณยังรักเขา ปรารถนาดีต่อเขา เขาเป็น The World ในใจคุณ เจ็ดถ้วยเป็นความฝันของคุณ หรืออีกในหนึ่งก็คือคุณค่อนข้างจะคิดมากในเรื่องของเขานะคะ ที่เขานิ่งไป เนี่ยค่ะ คุณก็ยังรอคอยยังรักเขาอยู่นะคะ เขาเป็นเหมือนคนในฝันของคุณนะคะ แต่ว่าคุณทำอะไรไม่ได้เลย ถูกปิดกั้นนะคะ อยู่คนเดียว ให้ ให้คิดอะไรได้คนเดียวนะคะ แล้วก็เนี่ย เขาเป็นเหมือนความรักของคุณนะคะ มาขยายความกันนะคะ ไหนดูซิว่า คุณถูกปิดกั้นจากอะไร คุณสี่ดาบเรื่องอะไรนะคะ โอ้ สิบดาบ <laughs> แรงเชีย อืม คุณเจ็บปวดนะเนี่ย อ๋อ อาจจะแบบทะเลาะกัน พูดจาไม่เข้าใจกัน มีการถือดาบใส่กันนะคะ และเนี่ยคุณสิบดาบ สามดาบ โอ้ คุณเจ็บปวดเลยทีเดียวกับคำพูดหรือการที่แบบหมางเมินต่อกันนะคะ มีการใช้คำพูดหรือว่ามีการบล็อกความรู้สึกความสัมพันธ์ต่อกันเนี่ย ทะเลาะกัน มันทำให้แบบเนี่ยมีฝ่ายนึงใส่ดาบต่อกันนะคะ หันดาบฟาดฟันกัน แต่ความรู้สึกของคุณอะสิบดาบเลย ชาวมีน อดทนไว้นะคะ อดทน อดทนค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยู่กับตัวเองก่อน แล้วค่อยๆทบทวนว่าเราทำอะไรที่ผิดพลาดไป แล้วจะได้หันหน้า ปรับความเข้าใจกันนะคะ แต่ไพ่มันไม่ได้มีไพ่เดทก็คืออาจจะยังไม่ถึงขั้นเลิกลาอะไรกันไป แต่ว่าก็คงหนักสำหรับคุณพอสมควร เพราะว่ามันสิบดาบเลย มาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะว่าได้อะไร Temperance หกคทา หกดาบ สามเหรียญ Magician แล้วก็เจ็ดเหรียญ เขารู้สึกยังไงกับชาวมีนบ้างคะ อืม เขาเหมือนจะอารมณ์เซนซิทีฟเปราะบางนะคะ คำพูดหรือการกระทำของคุณค่ะ เขาเลยรู้สึกอยากถอยออกมา take a break หกดาบนะคะ ถอยไปอยู่ในที่ของเขาค่ะ ใช้สติปัญญา Magician เนี่ย เขาเป็นคนค่อนข้างฉลาดทีเดียวนะคะ พยายามตั้งสติทบทวนค่ะ เจ็ดเหรียญ สามเหรียญ ก็ดูเหมือนว่าเขาอยากพูดคุยกับคุณนะคะ อยากรู้ข่าวคราวของคุณ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความพยายามในฝั่งเขามากพอที่จะพยายามสื่อสารออกไปหาคุณนะคะ เหมือนเขาที่เลือกที่จะอยู่กับตัวเองมากกว่า หกดาบ รอเวลาพิสูจน์หลายๆอย่างค่ะ หกคทา อืม คุณเหมือนต้องฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ ไพ่ Victory เนี่ยคือชนะแหละ แต่ว่ากว่าคุณจะผ่านด่านในใจเขาไป กำแพงเขามีอะค่ะ คุณคงไปทำอะไรให้เขารู้สึกว่าต้องถอยไปอยู่ในที่ของตัวเองเพื่อทบทวนความสัมพันธ์จริงๆค่ะ แต่ยังไม่ถึงขั้นเลิกลากันนะคะ แค่อาจจะต้องใช้เวลาทำความเข้าใจกัน แต่ก็คงจะจะแรงเหมือนกัน เพราะว่าเขาหกดาบเขาขอถอยจากคุณไปนะคะ Temperance ก็คือแบบ อารมณ์เขาก็ขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะ มีการอยากรู้เรื่องราวของคุณนะคะ แต่ เขาก็คิดว่าควรจะแบบ ทำอะไรยังไงใช้สติใช้ปัญญาดูว่าเขาควรจะเดินต่อหรือควรจะถอยอะนะคะ มาขยายความกันดูว่าทางฝั่งเขาเนี่ยเขาหกดาบเรื่องอะไร นะคะ อืม เขาก็รักคุณนะคะ เขาเสียใจในความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณคงไปทำอะไรให้เขารู้สึกผิดหวังค่ะ ห้าถ้วยนะคะ คือความรักยังมีนะคะ สองถ้วย แล้วก็ราชินีนะ ราชินีเหรียญนะคะ แต่ว่าห้าถ้วยมันคือแบบ ความรู้สึกที่แบบ ไม่ไม่ค่อยแฮปปี้อะนะคะ แล้วก็เสียใจรู้สึกว่ามันแบบผิดหวัง มันไม่อบอุ่น มันไม่เติมเต็ม แล้วก็ชาริออตก็คือแบบ หนักหน่วงกับความรู้สึกของเขาเหมือนกันว่าเขาควรจะพยายามไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะคะ แต่เนี่ยมันก็ขึ้นสี่เหรียญก็คือเขาก็ยังรู้สึกกับคุณแหละ แต่เขาคงเลือกที่จะถอย แล้วก็ไม่แสดงความรู้สึกหรือความเจ็บปวดอะไรของเขาให้คุณเห็นเลย คิดว่าถ้าถ้าเดือนนี้เป็นเดือนของการที่ทะเลาะกันเนี่ย ชาวมีนต้องเป็นฝ่ายที่จะ take action เข้าไปคุยเข้าไปปรับความเข้าใจนะคะ ถ้าจะรอให้เขาเนี่ย ไม่มีวันค่ะ เพราะว่าเขาแบบเขาไม่ไม่เขาคิดเลือกที่ว่าจะถอยแบบว่าไปซ่อนความเจ็บปวดและอยู่กับตัวเองนะคะ ถ้าคุณไม่อยากให้มันจบ หรือว่าให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไปจนแบบห่างกันไปอ่ะ รีบคุยนะคะ มาดูฝั่งคนโสดกันค่ะ ได้อะไร แปดดาบ ราชินีเหรียญ Judgment เก้าคทา เด็กถือไม้เท้า ห้าดาบ อืม เป็นช่วงที่คุณคนโสดทั้งหลายนะคะ คิดไม่ตกนะคะ วนไปวนมาในความคิดความรู้สึกของคุณค่ะ เครียด คุณอยากจะเป็นที่รักของใครสักคน ยังอยากจะมีใครในความรู้สึกนะคะ แต่คุณก็รอดูการกระทำของเขา โดยใจหนึ่งคุณก็หวาดระแวงก้าวไม้เท้านะคะ ว่าเขาจะให้เขาเข้ามาในชีวิตคุณดีไหม หรือว่าคุณควรจะยอมแพ้ในความสัมพันธ์ดี หรือจะอยู่ยังไงดีนะคะ คุณก็แบบห้าดาบเนี่ยค่ะ แล้วก็ เด็กถือไม้เท้าก็คือแบบ คิดอะไรแบบให้มันไปช้าๆค่ะ เพราะว่าหวาดระแวงนะคะ แล้วก็เนี่ย judgment แต่เนี่ยก็ยังถือว่าจริงๆแล้วอยากที่จะมีคนรักอยู่นะ อยากจะมีความรัก แต่ก็ณจุดนี้เหมือนคุณเลือกที่จะแบบ ค่อยๆดูมากกว่าค่ะ เพราะว่าคุณยังเครียดกับสิ่งที่ผ่านมาอยู่เนาะ มาดูไพ่ Oracle ท้ายสำรับนะคะ ไดอาน่านะคะ บอกว่า ให้คุณแบบมุ่งมั่นตั้งใจเดินหน้านะคะ มีศรัทธาค่ะ จักรวาลจะสนับสนุนคุณอยู่นะคะ move ได้แล้วค่ะ ต่อมาก็ดาวกูลนะคะ จะบอกอะไร ธรรมะนำทางนะคะ ให้คุณอยู่ในเส้นทางของธรรมะค่ะ เดินทีละก้าวแล้วคุณจะมีความสุขกับมันนะคะ ใจเย็นๆ อย่าวิตกไปก่อนนะคะ ให้ค่อยๆคิด ให้ค่อยๆพิจารณาไต่ตรองค่ะ ใช้หลักธรรมมาพิจารณานะคะ เอลโมรานะคะ เขาบอกว่า ตื่นรู้จักรวาลอยู่กับคุณ จิตใจคุณยุ่งเหยิงมามากแล้วนะคะ ให้คุณชำระจิตใจของคุณค่ะ แล้วเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยคุ้มครองคุณเองนะคะ เขาเรียกว่าเคลียร์ เคลียร์จิตเราก่อนเนาะ ให้ว่างๆค่ะ อย่าเพิ่งเอาซ้ายมาปนขวาวนลูปนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ ค่อยๆ ที่จะปรับปรุงนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจแล้วก็เคลียร์ แล้วก็ค่อยๆตั้งสตินะคะ ค่อยๆยอมรับความจริง และมองทุกอย่างด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ไม่ต้องวิตกไปก่อน สำหรับวันนี้ Cat Eye Tarot ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ มีความสุขสมหวังในรักในการงานการเงินการเรียนนะคะ บ๊ายบาย